คนในวงการฟุตบอลโดยเฉพาะในสหราชอาณาจักรหลายคนมีบรรดาศักดิ์ได้เป็นอัศวินติดยศท่านเซอร์เป็นธรรมเนียมของประเทศเขาครับที่ให้ยศเพื่อตอบแทนคุณงามความดีจนถึงตอนนี้มีคนในวงการฟุตบอลมากแค่ไหนที่ติดบรรดาศักดิ์นี้แล้วมันมีแค่ท่านเซอร์หรือเปล่าต้องทำยังไงล่ะถึงจะติดยศอัศวินได้ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอท่านเซอร์บรรดาศักดิ์พระราชทานของคนวงการลูกหนังในยุคกลางที่ประเทศอังกฤษครับยังอยู่ในศึกสงครามขี่ม้าถือหอกฟันดาบรบพุ่งกันเป็นกิจวัตรอัศวินคือบรรดาศักดิ์อันทรงเกียรติบรรดาศักดิ์ที่จะมอบให้ผู้กล้าที่ออกรบห้ำหั่นศัตรูต่อสู้เพื่อปกป้องราชบัลลังก์ของพระราชาแต่งตั้งจากกษัตริย์โดยตรงด้วยการวางดาบไว้บนบ่าเป็นสัญลักษณ์ของนักรบที่ทำหน้าที่เพื่อบ้านเมืองเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปประเพณีตั้งแต่ยุคโบราณนี้ก็ยังมีสืบทอดกันมาครับแต่เปลี่ยนบทบาทไปให้เข้ากับปัจจุบันย้อนไปในสมัยพระเจ้าจอร์จที่ห้าทรงครองราชย์ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด พระองค์มีพระราชดำริให้นำการพระราชทานบรรดาศักดิ์กลับมาใช้ในรูปแบบของเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญตาซึ่งจะมอบให้กับผู้คนที่เป็นชาวสหราชอาณาจักรเท่านั้นโดยที่ผู้จะได้รับจะต้องมีความดีความชอบทางการทหารเพื่อสอดรับกับช่วงนั้นที่เป็นภาวะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งก็ยืนยาวมาจนถึงปัจจุบันแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงจากผู้ที่ทำความดีความชอบทางการทหารเท่านั้นเปลี่ยนไปมอบให้กับคนที่ทำความดีในสาขาต่างๆหลากหลายครับที่สามารถสร้างคุณประโยชน์และชื่อเสียงให้กับประเทศเป็นไปได้ทั้งนักกีฬานักธุรกิจนักแสดงนักวิทยาศาสตร์โดยเครื่องราชอิสริยาภรณ์แห่งจักรวรรดิอังกฤษนี้มีทั้งหมด ห้า ชั้นด้วยกันครับ เริ่มตั้งแต่ เอ็ม บี อี โอ บี อี ซี บี อี เค บี อี และ จี บี อี ที่เป็นชั้นสูงสุด โดยที่จะมีแค่ชั้น เค บี อี และ จี บี อี เท่านั้นที่จะเป็นชั้นอัศวิน และได้รับยศเซอร์วางนำหน้าชื่อ แต่ในวงการฟุตบอลครับ ไม่ค่อยมีคนที่ได้รับเครื่องราช เค บี อี และ จี บี อี เท่าไหร่ เท่าที่บันทึกไว้ก็มีอยู่ สาม คนครับ โดยมี สอง คนที่เกี่ยวกับฟุตบอลน้อยมากคนแรกคือเซอร์ฮูเบิร์ตแอสตันท่านเคยเล่นในระดับสมัครเล่น และเคยอยู่กับเวสต์บรอมวิชในช่วงสั้นๆ และได้รับเครื่องราช เค บี อี ในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า จากการบริการการเมืองและสาธารณะ อีกคนคือเอิร์ลคาโดแกนที่ แปด เคยเป็นประธานเชลซีในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ถึงปี หนึ่งเก้าแปดสอง ที่เหลือท่านก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับวงการฟุตบอลเลย คนที่สามคือเปเล่ แต่ก็เป็นการได้รับแบบกิตติมศักดิ์ด้วยความที่เขาไม่ใช่คนสหราชอาณาจักรก็เลยไม่ได้มีเซอร์นำหน้าชื่อ อ้าว แล้วแบบนี้ท่านเซอร์ทั้งหลายในวงการเนี่ยมาจากไหนกันล่ะครับ ในวงการฟุตบอลครับ คนที่ได้รับเครื่องราชเนี่ยสูงกันแค่ชั้น ซี บี อี เท่านั้นครับ ซึ่งตามปกติก็จะไม่ได้รับคำว่าเซอร์หรือบรรดาศักดิ์อัศวิน แต่คนในวงการฟุตบอลมากมายหลายคน อาจจะรวมถึงนอกวงการด้วย ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ที่เรียกว่า Knights Bachelor ซึ่งมักจะเป็นการพระราชทานเป็นกรณีพิเศษให้กับบุคคลต่างๆบางคนที่ได้รับเครื่องราชในชั้นต่ำกว่าระดับอัศวินลงมาเพื่อเป็นเกียรติแก่บุคคลนั้นๆ ชั้นอัศวิน Knights Bachelor นะครับจะมีบรรดาศักดิ์ต่ำกว่าชั้นอัศวินของ เค บี อี และ จี บี อี แต่ก็ได้คำนำหน้าชื่อที่เป็นเซอร์เหมือนกัน ยกตัวอย่างคนนอกวงการฟุตบอลอย่างเซอร์เอลตันจอห์นที่เป็นนักดนตรี หรือเซอร์แอนโทนีฮอปกินที่เป็นนักแสดง ทั้งสองคนได้รับเครื่องราชชั้น ซี บี อี แต่ก็มีบรรดาศักดิ์อัศวิน หรือสมาชิกวง The Beatles ทั้ง สี่ คน ได้รับเครื่องราช เอ็ม บี อี แต่มีพอลแมคคาร์ทนีย์และริงโกสตาร์ที่ได้ประดับยศท่านเซอร์กลับมาที่วงการฟุตบอลกันครับ คนที่เราคุ้นชินกันที่สุดก็น่าจะเป็นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน อดีตกุนซือของแมนยูไนเต็ด เฟอร์กี้ครับ ได้รับเครื่องราชชั้น โอ บี อี มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า เมื่อครั้งพาอาบดีนคว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีก และมาได้เครื่องราชชั้น ซี บี อี ตอนปี หนึ่งเก้าเก้าห้า จากการที่รับใช้สมาคมฟุตบอลมาอย่างยาวนาน จากนั้นครับ หลังจากที่พาแมนยูคว้าทริปเปิลแชมป์ได้เป็นทีมแรก เขาก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์อัศวินจากความดีความชอบนั้น ฝั่งแมนยูไนเต็ดยังมีอดีตผู้จัดการทีมที่มีบรรดาศักดิ์อัศวินอีกคน นั่นคือเซอร์แมตต์บัสบี้ เขาคุมทีมแมนยูในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ถึงปี หนึ่งเก้าหกเก้า หลังประสบโศกนาฏกรรมที่มิวนิกในปี หนึ่งเก้าห้าแปด บัสบี้รักษาตัวในโรงพยาบาล เมื่อออกมาแล้วเขาได้รับพระราชทานเครื่องราชชั้น ซี บี อี ในปีนั้น หลังจากพยายามต่อสู้กับ เอฟ เอ เพื่อพาแมนยูไนเต็ดไปเล่นฟุตบอลยุโรปให้ได้ แม้ว่าจะลงท้ายด้วยการสูญเสีย เขาก็ไม่ยอมแพ้ และสามารถพาแมนยูไนเต็ดกลับมาเป็นแชมป์ได้ กลับไปเล่นฟุตบอลสโมสรยุโรปอีกครั้ง พร้อมสร้างทีมบัสบี้เบบ นักเตะที่เขาสร้างขึ้น นั่นคือบ๊อบบี้ชาลตัน เดนิสลอ และจอร์จเบส แมนยูไนเต็ดชุดเกิดใหม่นั้นขึ้นเป็นแชมป์ยุโรปทีมแรกของอังกฤษในปี หนึ่งเก้าหกแปด และแมตต์บัสบี้ก็ได้บรรดาศักดิ์อัศวินจากคุณงามความดีนั้นครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็พูดฝั่งแมนยูไนเต็ดให้หมดเลยแล้วกันครับ อีกคนคือเซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน หลายคนอาจจะเห็นว่าเขาเป็นบุคลากรอาวุโสของวงการฟุตบอลอังกฤษ อาจจะติดยศท่านเซอร์มานานแล้ว แต่ความจริงไม่ใช่ครับ เซอร์บ๊อบครับได้รับเครื่องราชชั้น โอ บี อี มาในปี หนึ่งเก้าหกเก้า หลังจากเป็นส่วนหนึ่งที่พาอังกฤษคว้าแชมป์โลก จากนั้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ก็ได้รับเครื่องราชชั้น ซี บี อี อีก แต่กว่าจะได้มารับบรรดาศักดิ์เป็นท่านเซอร์ก็ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ครับ แถมนิดหน่อยครับกับผู้ถือหุ้นแมนยูไนเต็ดเซอร์จิมแรดคลิฟเขาได้เป็นท่านเซอร์จากการประสบความสำเร็จด้านธุรกิจ ส่วนมือขวาของเขาเซอร์เดฟเบลฟอร์ดเป็นท่านเซอร์จากการประสบความสำเร็จด้านการกีฬาจักรยาน ฝั่งลิเวอร์พูลครับก็มีตำนานที่เคยรับพระราชทานยศอัศวินเหมือนกัน นั่นก็คือเซอร์เคนนี่ดันกิส อดีตนักเตะและโค้ชของทีม เรื่องความเป็นที่รักและฮีโร่ของแฟนบอลเนี่ยไม่ต้องสงสัย เขาเป็นคนพาทีมเป็นแชมป์ลีกสูงสุดได้ ทั้งสมัยเป็นนักเตะและโค้ชแม้จะเป็นคนสกอต แต่เขาก็มีความผูกพันกับเมืองลิเวอร์พูลมากๆ คิงเคนนี่ครับได้รับเครื่องราชชั้น เอ็ม บี อี ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า จากการรับใช้สมาคมฟุตบอลทั้งในอังกฤษและสกอตแลนด์ เวลาผ่านมาจนถึงปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาครับ คิงเคนนี่ทำการกุศลทั้งในอังกฤษและกับเมืองลิเวอร์พูลมากมาย ทำให้เขาถูกเสนอชื่อให้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์อัศวิน บุคคลที่ได้รับพระราชทานยศอัศวินในวงการฟุตบอลยังมีอีกหลายคนครับ แต่ขอหยิบยกบุคคลแค่ที่มีชื่อเสียงผ่านหูผ่านตามาบ้างครับ เริ่มที่เซอร์บ๊อบบี้ร็อบสัน อดีตผู้จัดการทีม ผู้ที่มีชื่อเสียงของอังกฤษ เขาคือบุคคลที่เป็นตำนานของวงการ และถูกยกย่องจากคนรุ่นหลังมากมายครับ ความสามารถในการบริหารจัดการ การไม่ยอมแพ้ ความเข้มงวด ใส่ใจในตัวนักเตะ และความสำเร็จมากมายกับสโมสรอิปสวิช พี เอส วี ปอร์โต บาร์เซโลนา และนิวคาสเซิล เขาเป็นต้นแบบให้กับคนในวงการโค้ชมากมายหลายคน เขาเคยได้รับพระราชทานเครื่องราชชั้น ซี บี อี ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ได้ได้รับพระราชทานยศอัศวินในปี สองพัน สอง ซึ่งทั้งสองครั้งเป็นการมอบให้เพื่อสดุดีความสำเร็จที่เขาทำได้ในวงการฟุตบอลครับอีกคนครับที่น่าจะเคยได้ยินชื่อกันดี ตำนานนักเตะยุคเก่าเซอร์เจฟเฮิร์ตกองหน้าระดับตำนานของทัพสิงโตคำราม บุคคลผู้ยิงแฮตทริกในนัดชิงชนะเลิศในฟุตบอลโลกปี หนึ่งเก้าหกหก ที่พาอังกฤษคว้าแชมป์โลกสมัยแรก เซอร์เจฟครับเป็นตำนานของวงการฟุตบอลอังกฤษ เคยเป็นนักเตะของเวสต์แฮมและสโต๊กซิตี้ เคยเป็นแชมป์เอฟเอคัพและคัพวินเนอร์คัพกับขุนค้อน เซอร์เจฟเนี่ยได้รับเครื่องราชชั้น เอ็ม บี อี ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า และมาได้บรรดาศักดิ์อัศวินตอนปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ซึ่งมาจากความสำเร็จและการรับใช้สมาคมฟุตบอลอังกฤษ อีกหนึ่งนักเตะในยุคใกล้เคียงกันครับ คือเซอร์สแตนลีย์แมทธิว ตำนานนักเตะของสโต๊กซิตี้และแบ็กพูลเคยพาแบ็กพูลคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพเขาเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยความเป็นผู้นำและเป็นที่ยอมรับในฝีเท้า เป็นนักเตะคนแรกที่คว้ารางวัลบัลลงดอร์ในปี หนึ่งเก้าห้าหก จากนั้นในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด เขาก็ได้รับเครื่องราชชั้น ซี บี อี เพื่อเป็นเกียรติกับการเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของยุโรปในครั้งนี้ และในปี หนึ่งเก้าหกห้า เขาได้รับเกียรติอย่างสูง ได้รับบรรดาศักดิ์อัศวินทำให้เขาเป็นนักฟุตบอลเพียงคนเดียวจนถึงปัจจุบันครับที่เป็นท่านเซอร์ตั้งแต่ยังไม่แขวนสตั๊ดปิดท้ายที่บุคคลที่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์อัศวินแบบสดๆร้อนๆครับ นั่นคือเซอร์แกเรต เซาเกต อดีตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษ เขาเพิ่งได้รับบรรดาศักดิ์อัศวินมาในปี สองพันยี่สิบห้า นี่เองครับ สมัยเป็นนักเตะ เขาเป็นผู้เล่นตำแหน่งกองหลัง เล่นให้กับคริสตัลพาเลซ แอสตันวิลล่า และมิดเดิลสโบรติดทีมชาติอังกฤษมาทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด นัด ยิงได้ สอง ประตู จากนั้นเขาก็ไปทำงานเป็นผู้จัดการทีม เริ่มจากคุมโบโล แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ จากนั้นก็เข้าไปทำงานกับสมาคมฟุตบอลอังกฤษในปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบหก เขาคุมทีมชาติชุดยูยี่สิบเอ็ด จากนั้นก็ขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่เต็มตัว แทนที่ของสจวตเพียร์สที่ออกจากตำแหน่งไป จากนั้นเขาก็คุมทีมมาอย่างยาวนานจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เซาเกตได้รับพระราชทานเครื่องราชชั้น โอ บี อี ในปี สองพันสิบเก้า หลังจากนั้นเขาก็พาทีมชาติอังกฤษเข้ารอบชิงยูโรได้สองครั้งติดต่อกัน แม้ว่าจะคว้าแชมป์ไม่ได้ แต่ก็เป็นคนพาอังกฤษเข้าใกล้ความสำเร็จมากที่สุด นับตั้งแต่คว้าแชมป์โลกเมื่อปี หนึ่งเก้าหกหก ถือเป็นความชอบอย่างสูง จนได้รับบรรดาศักดิ์อัศวินเป็นเซอร์แกเรต เซาเกตแบบตอนนี้ครับการได้บรรดาศักดิ์อัศวินครับไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรมากมายครับแต่ก็ทำให้เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงในสังคม มีคนเห็นคุณงามความดีที่ทำและตอนรับเนี่ยก็ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองหรือไม่ก็สมเด็จพระเจ้าชาร์ลที่สามพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันอย่างไรก็ตามครับก็มีนักฟุตบอลอีกหลายคนที่ได้รับเครื่องราชแต่ก็ไม่ได้รับบรรดาศักดิ์ชั้นอัศวินซึ่งก็ถือเป็นเกียรติแก่วงตระกูลเหมือนกันเช่นสตีเวนเจอราร์ดได้รับชั้น เอ็ม บี อี จากการรับใช้ชาติและเป็นกัปตันทีมชาติแกรี่แม็กอลิสเตอร์ก็เป็น เอ็ม บี อี เช่นกันจากการเป็นกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ไรอันกิกเคยได้ชั้น โอ บี อี จากความสำเร็จในวงการฟุตบอลและเป็นกัปตันทีมชาติเวลส์แกเรตเบลในชั้น เอ็ม บี อี จากการเป็นกัปตันทีมชาติเวลส์แบร์รี่เฟอร์กูสันชั้น เอ็ม บี อี จากความสำเร็จในวงการฟุตบอลสกอตแลนด์แฮร์รี่เคนชั้น เอ็ม บี อี จากการรับใช้ชาติและเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษอลันเชลเลอร์ชั้น ซี บี อี จากความสำเร็จมากมายการรับใช้ชาติและทำการกุศลหรือเดนิสลอว์ปีเตอร์ชิลตันแกมซูเนตได้ชั้น ซี บี อี กันหมดครับเดวิดแบ็คแฮมในชั้น โอ บี อี จากความสำเร็จในวงการฟุตบอล เจอร์แมนเดโฟก็ชั้น โอ บี อี จากการทำมูลนิธิเพื่อการกุศล ริโอเฟอร์ดินานด์ชั้น โอ บี อี จากความสำเร็จในวงการฟุตบอลการกุศล เควินคีแกน แฟรงค์แลมพาร์ด หรือมาร์คฮิลในชั้น โอ บี อี รวมถึงมาคาเลตฟอร์ดในชั้น เอ็ม บี อี จากการออกหน้าต่อสู้เพื่ออาหารกลางวันเด็กในช่วงโควิด ความจริงยังมีคนที่ได้รับเครื่องราชชั้น เอ็ม บี อี โอ บี อี และ ซี บี อี อีกมากครับ แต่ละคนเนี่ยก็สร้างคุณงามความดีให้กับประเทศ และความสำเร็จแก่วงตระกูลต่างๆกันไป รวมถึงชั้นอัศวินด้วย ที่ก็ยังมีคนที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอล แต่อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากนัก ซึ่งอาจจะตกหล่นใครไปบ้าง ต้องขออภัยกันไว้ล่วงหน้าด้วยครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ